สวัสดีครับทุกคน พบกับผม BIG TOS นะครับ มาต่อกับเกม DmC Vergil's Downfall part ที่ 4 กันต่อเลยครับ หลังจาก part ก่อนที่เราได้อะไรนะ ชนะดันเต้ร่าง ในจิตใจตัวเองไปแล้วเนาะ คราวนี้ก็มาต่อกันเลยครับ skill อันนี้มี step ยังไม่จำเป็นนะครับ ผมจะเอาอันนี้ก่อน Summon Sword แล้วก็นี่ ยิงธรรมดาเร็วขึ้น แล้วก็นี่ต่อครับ กดค้าง เราสามารถได้ใช้นานขึ้น อันนี้มีประโยชน์มาก เวล3เลยก็ดี เดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะ Demon Mode ผมอยากได้ อันนี้ก็ชอบ ผมชอบเหมือนกัน อันนี้โจมตีธรรมดา ก็น่าใช้ เดี๋ยว ฟึบ ปึ๊บ ปุ่ม อันนี้เพิ่มระยะเหรอ ให้แรงขึ้นเหรอ อันนี้เอาดีกว่า ผมชอบเหมือนกันท่านี้เหมือนกัน เดี๋ยว Angel Mode อันนี้ Sprint อ๋อ พอเก็บดับศัตรูจะลอยขึ้นมา ไม่เอาดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบอันนี้ อันนี้ตอดไกล เฮ้ย เอาอันนี้ก่อนดีกว่า ผมชอบใช้ เอาไว้ตอด เพราะศัตรูมันอยู่ไกลเนี่ย เราสามารถตอดได้นะ item โอเค ซื้อได้2ชิ้นนะครับ เก็บไว้ก่อน เราให้ไม่มีเกจก่อนค่อยใช้ มันจะสบายกว่า
ฉันฆ่าเขาแล้ว ได้ไฟแล้วสินะ มันใช้ไม่ได้ มันตอบรับแต่ดันเต้ เธอให้กับเขาเองจำได้ไหม เขาเป็นลูกรักของเธอเสมอ แกก็รู้ เธอชื่นชมในความบ้าบิ่นของเขา และทำตามใจตัวเอง แกต้องตามหาเธอ แสดงให้เธอรู้ว่าแกทำอะไรได้ จบในสิ่งที่แกเริ่ม
อ้าว มาดิ ยิงต่อ ยิงต่อครับ เห็นไหม เนี่ย ดีมากท่าเนี่ย สไตล์แรง อ๋อยิ่ง combo สไตล์สูงก็จะได้โบนัสในการตอบแทนจบด่านดีขึ้นนะครับ โอเค มาตรฐานครับเหมือนเดิม ชึกชึกตึ๊ดตึ๊ดจ้าโอเค เฮ้อโห ชึกชึกชา โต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  ฮึบฮึบโชเชโชเช หนึ่งฟอกโฮ ฮึบจ้า อ้าวตายแล้ว โอเคกิกกี้ใช้เลย ตึ๊ดตึ๊ดจ้าเฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห 3S ฮะ เนี่ยแหละ Summon Salt ดีมากครับผมชอบมากเลย เดี๋ยวเอาให้ตันเลยครับผมแนะนำ อันนี้โอเคยังไม่ต้องไปมาทางนี้ครับ
Don't worry, Mother.
ไม่ต้องห่วงแม่
Your nightmares will soon be over.
ฝันแล้วจะจบ ในไม่ช้าอ๋อจะโอ้เกือบตก อ้าวได้ครบแล้วเยี่ยม โอเคฮึบ อันนี้นี่ ชึบชึบ มองไม่เห็น โอเค Summon Source ก็ประกอบฉาก <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ไปหาแม่นะครับ ข้างบนมีอะไรไหมโอเคไม่มี ผมต้องเช็คตลอดเวลาว่าลืมอะไรเปล่า อุ๊ย มา ฮึบฮึบโอ้ Summon Source เฮ้ย เฮ้ยช่อเฮ้อจุดจุดจุดจ่อฮึบ มา นี่ไงนี่ไง มา เอา หนึ่งสองสาม เฮ้ย ฮ่อ ฮ่า เอาไป อ้าวตายแล้ว ใช้เลยครับใช้เลย ตายแล้วไวมากเห็นไหมโคตรดีเลย Summon Source เฮ้อยังไง โชเชโชเชชา เรียบร้อยโอ้โห เฮ้อเฮ้อ ชุบชึก โอ้โหเป็นยังไงครับ คอมโบมันมาก โอเคไปกันต่อ ข้างหลังมีอะไรไหม โอเคไม่มี มีร้านค้า เฮ้ยอัพได้ได้ skill นึงจัดไป ผมเอานี่ต่อครับยิงธรรมดาเร็วขึ้นกว่าเดิมมีประโยชน์มาก เดี๋ยวมันจะมีศัตรูชนิดหนึ่งครับที่เราต้องใช้ท่านี้ มันต้องใช้พลัง angel อย่างเงี้ยผมแนะนำให้ใช้ summon sword ดีกว่า เฮ้ยจะ ไม่ มัวแต่อธิบายครับลืม <laughs> โอเค อย่าเติมเลือด ปุ๊บ อันนี้ก็เอ้ย โอเคไม่มีอะไร ไป let's go มาแล้วจ้า โอ้ย แน่ๆทางขวา อ่ะ อีกหนึ่งชิ้น
Almost there.
ใกล้ถึงแล้ว จ้า โอ้โอ เฮ้ยจะลบ ว้าวลบ อุ้ยบังอาจ นี่ ฮ่อ มา ลบ เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อ โชเชโชเชช้า นี่ มานี่ เออ เออเฮ้อ ปลาตอด ปลาตอดยิงยิงปลาตอดยิงยิงยิง ฮึบฮึบ เฮ้ยปลาตอด ปลาตอด จ้า โอเคไม่มีทางไป ไปกันต่อครับ เวอร์จิลมันมากเห็นไหม ทางนี้มีนี่ จำได้ครับแล้วก็ นี่ ฮึบ ห่อ แล้วก็กลับ เอาถึงด้วย โอเคไม่มีอะไร ทางนี้มีอะไรไหม ไม่มีโอเคเฮ้ยโอ้โหเกือบตกอีกอะ บนนี้ล่ะไม่มี มันต้องเช็คให้ทั่วผมอาจจะจำได้ไม่ได้บางช่วงบางด่าน ด่านแรกๆผมจำได้อยู่เพราะเล่นด่านมันไม่มีอะไรมากมันสั้นนะ2 ชิ้นแล้ว แล้ว เฮ้ย ลอโซคุง ไม่ ฮึบฮึบ อ๋ออ๋ออ๋อลอโซคุง ฉันมาแล้ว โอเคทางนี้ต่อ ไป โอ้โอ เฮ้ยจ้า อ่ะ ชึกชึก เฮ้ยจับลบนั่นแน่แน่ โชเชะอ้าวตายแล้ว เฮ้ยโอ้เอาไป เฮ้ยฮ่าฮ่า จุดจุดจ้าเฮ้ยฮ่า อะไรกันเหรอ กันเหรอ เอาไม่โดน เฮ้ย เข้ามา โอ้ยคอมโบชั่นหลุดเลย นี่ไงมานี่ เฮ้อ เฮ้อเป็นยังไง โอเคไม่มีอะไร ไปต่อ แถวนี้มีอะไรไหม อ่ะนั่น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 แน่เห็นนะเห็นนะนางลาง ชึบไป ฮู้ เวอร์จิลมันมากมันไม่แบบมันไม่ยุ่งยากเหมือนดันเต้นะว่าการเปลี่ยนอาวุธผมชอบตรงนั้นแหละ มันกดง่ายมากตอนเล่น โอเคไปต่อ แถวนี้ล่ะ ไม่มี ไป โอเคมาถึงนี่นะครับเราก็เติมเลือดเลย เติมไม่พร้อม 1,000 แล้วก็500จัดไป นี่มีของอยู่นี่ ผมจำได้ว่าสมัยก่อนผมเล่นเวอร์จิลเยอะกว่าดันเต้นะเพราะด่ามันสั้นมันจบไวดีผมชอบตรงนั้นแหละ มาแล้ว นี่ครับยิงรัวๆไปเลยเพราะว่าเวอร์จิลไม่สามารถเตะได้นะครับไอ้ท่าเนี่ย เฮ้ โชเชะเสยปับปั๊บโปะ ปับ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  อีกทีไป ฮึบ1 2 3เฮ้ มานี่ เออเอาไง1 2 3อ้าวไปไหน เฮ้ยนี่ตายเรียบร้อยหมดปัญหา จึกจึกโจ เอ้ยไม่โดนไม่โดน นี่ไงมาดิ เฮ้อ เฮ้อ มาครับไปหาคุณแม่กัน เป็นไงเวอร์จิลสนุกมากผมชอบมากเลยเดี๋ยวผมแบบ enjoy กับเวอร์จิลมากเลยอะ มาแล้วจ้ามาแล้วคุณแม่
เฮ้ยแก อย่ายุ่งกับเธอ
มาเจอกันหน่อยเอ้ยต้องระวังครับบอสตัวนี้มันโหดมาก เราจะหวังเข้าไปใกล้ครับโอ้ยนี่ไงท่านี้มันโกง เอาเผลอ โอ้ย เอา โอ้ย ใกล้ตายแล้วนี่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  อะไร เฮ้ยโดนได้ไง จบแล้ว <laughs> เวอร์จิล เราออกไปทีที่เราอยู่นี่ แม่คิดว่า จะไม่ได้เจอลูกแล้ว เวอร์จิล เวอร์จิล เกิดอะไรขึ้น
เขาตายแล้ว
ยังไง
เพราะผมเอง
อะไรนะ
ผมฆ่าเขา
นี่ลูกฆ่าเขาเหรอ ทำได้ยังไงกัน เขาเป็นน้องชายลูกนะ
เขาเป็นคนโปรดของแม่ ผมไม่มีทางเหมือนเขา ได้เพียงอยู่ใต้เงาเขา และเป็นคนรองเสมอ เพราะมัน ไม่เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว
แต่แม่ก็รักลูกเท่ากันนะ ลูกช่วยแม่จากปีศาจ แล้วก็มาทำร้ายหัวใจแม่ ทำไม มองแม่สิเวอร์จิล
ผมเพื่อมาบอกลาเท่านั้น
ลูกเป็นอะไรไป เราให้พลังกับลูก และลูกใช้เพื่อฆ่า ที่ผ่านมาเราสอนทุกอย่างให้กับลูก
ทุกอย่างที่คุณสอนมามันผิด สิ่งที่ท่านให้มามีแต่พลังไม่มีอย่างอื่น
แม่เป็นคนกำเนิดให้ลูก ให้ความรักกับลูก มันไม่มีความหมายกับลูกเลยเหรอ หัวใจลูกอยู่ไหน
ผมไม่มีหัวใจแล้วคุณแม่
ไม่เวอร์จิล
ลาก่อน
ได้โปรด อย่าทิ้งแม่ไป เวอร์จิล จบแล้วครับ โอ้โห มาบอกลาท่านแม่ มันก็เป็น ท่านแม่ในจิตใจเขาแหละ มันไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันเหมือนว่าเป็นการอะไรนะทำลายจุดอ่อนของตัวเองเพราะเนื่องจากเวอร์จิลอะ มีความอ่อนโยนความเป็นมนุษย์อยู่ เฮ้ย100%เยี่ยม 3S โอ้สี่ โอ้โห โอเคก็สำหรับเกม DmC Vergil's Downfall part นี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อน part นี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม